ซื้อรถราคา 1,374,000 บาท กับเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แล้วได้ความปลอดภัยขนาดเนี้ยผมว่าคุ้ม วันนี้ผมก็มีรถมานำเสนอหนึ่งรุ่นนั่นก็คือรุ่น GT Plus เราติดฟังก์ชันความปลอดภัยที่ครบครันที่อยู่ในรุ่นของตัวท็อปทั้งหมดเข้ามาในตัวเริ่มต้นทั้งหมดแล้ว เรามองเห็นถึงความปลอดภัยที่มันจะต้องมี สวัสดีครับ ผม Bossmitsubishi นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีรถมานำเสนอหนึ่งรุ่นนั่นก็คือรุ่น GT Plus นะครับ แต่เราไม่ได้มีโปรโมชั่นธรรมดาธรรมดามาเสนอนะครับ เราติดฟังก์ชันความปลอดภัยที่ครบครันที่อยู่ในรุ่นของตัวท็อปทั้งหมด เข้ามาในตัวเริ่มต้นทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วฟังก์ชันความปลอดภัยด้านหน้าตรงเนี่ยผมติดอะไรเพิ่มให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหน้าเนี่ยที่เราเห็นได้ชัดเลยก็จะมีเซ็นเซอร์4เดิมที Pajero GT Plus เนี่ยไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ แต่เราติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ช่วยกะระยะด้านหน้านะครับ เมื่อมีวัตถุกีดขวางเนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับ เราติดเพิ่มให้เลย 4 จุด เบิกอะไหล่แท้นะครับ นี่เลย เดิมทีเนี่ย GT Plus จะมีแค่กล้องมองด้านหน้านะครับ อันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย นี่คืออีกหนึ่งความปลอดภัยด้านหน้าตรงที่ผมติดเพิ่มให้นะครับ แล้วก็ระบบ UMS ครับ UMS คืออะไร UMS คือระบบช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์ เมื่อลูกค้าเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็วนะครับ เหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็วเนี่ยยังไง เช่นลูกค้าอาจจะเข้าเกียร์ถอยหลัง แต่เข้าเกียร์ผิดเป็นเข้าตัว D ก็คือตัวเดินหน้าเนี่ย แล้วลูกค้ามีการเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็วเนี่ย ถ้าสมมุติเจ้าเรดาร์ตรวจสอบได้ว่าด้านหน้าตรงเนี่ยมีกำแพงหนาทึบนะ แล้วเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็วกำลังเครื่องเนี่ยจะถูกตัดอัตโนมัติทันทีเลยนะครับ ก็คือไม่มีการชนแน่นอนนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ซึ่งตัว GT Plus เนี่ยเบื้องต้นเขาไม่มีนะครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับ เดิมทีเนี่ย GT Plus มีแค่ Cruise Control เฉยๆนะครับ ไม่มีตัวแบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะครับ ซึ่งเราติดฟังก์ชันนี้เสริมเข้าไปให้นะครับ แปรผันยังไงล่ะ สมมติว่าเราเซตความเร็วไว้ล็อกความเร็วไว้ที่ 80 นะครับ แต่คันด้านหน้าตรงเนี่ยความเร็วอยู่ที่ 40 ถึง 60 เมื่อเรดาร์ตรวจจับได้ว่า คันด้านหน้ามีความเร็วอยู่ 60 เขาจะแปรผันความเร็วจาก 80 เนี่ยลงไปเป็น 60 ให้ตามความเร็วคันด้านหน้าตรงนะครับ อันเนี้ยก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยและลดความเมื่อยล้าได้ดีเลยนะครับ เวลาเราวิ่งทางตรงหรือทางไกลๆ และลูกค้าต้องการที่จะใช้เนี่ยมันเป็นประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ Auto High Beam นะครับ Auto High Beam คือระบบไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับ ไฟสูงเนี่ยสมมติว่าลูกค้าเนี่ยไปเดินทางต่างจังหวัดในยามค่ำคืนเนี่ยที่มันอาจจะไม่ค่อยมีไฟทาง และลูกค้าต้องการที่จะใช้ไฟสูง ถ้าเป็น GT Plus เนี่ยอาจจะต้องเปิดปิดไฟสูงเมื่อมีรถสวนมา แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ เราเปิดไฟสูงค้างไว้ได้เลย เมื่อเรดาร์ตรวจจับได้ว่ามีรถสวนมา ไฟสูงจะตัดเป็นไฟต่ำให้อัตโนมัติทันที อันนี้เราก็เพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ FCM นะครับ ระบบช่วยเตือนกันชนด้านหน้าตรงพร้อมช่วยชะลอความเร็ว อันนี้ก็มีความปลอดภัยเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าไม่เบรกขับไปด้านหน้าเนี่ยฝืนที่จะเหยียบคันเร่งต่อเนี่ยเขาจะช่วยเตือนและช่วยชะลอความเร็วให้นะครับทำให้ลูกค้ารู้ตัวว่าด้านหน้ามีสิ่งกีดขวาง หรือมีรถคันอื่นอยู่นะครับ อันนี้ก็ปลอดภัยมากๆ ถือว่าคุ้มนะ ด้านหน้าเนี่ยคือผมเพิ่มมาให้หมดแล้วนะครับออปชั่นความปลอดภัยด้านหน้าตรงเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลย ด้านข้างนะครับ ความปลอดภัยด้านข้างมีอะไรบ้างล่ะ ก็มีในเรื่องของ Blind Spot Warning นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์รถ2คันอยู่ตรงนี้นะครับ Blind Spot Warning เนี่ยเราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าด้วย Blind Spot Warning คืออะไร สมมุติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเลน หรือออกมาจากช่องทางใดๆก็แล้วแต่ ที่เป็นมุมอับสายตาทำให้มองไม่เห็นรถคันด้านหลังซ้ายเนี่ยหรือด้านหลังขวาเนี่ยถ้าเรามองไม่เห็นระบบเนี้ยมันจะช่วยเตือนเรานะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แสงไฟสีส้มนะครับ ขึ้นเตือน แต่ถ้าเรายังฝืนที่จะเลี้ยว เช่น เปิดไฟเลี้ยวซ้ายต่อ ในขณะที่มีรถคันด้านหลังซ้ายเนี่ยกำลังมา แต่เราฝืนที่จะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายต่อเนี่ย มันจะมีเสียงเตือนดังอยู่ในรถนะครับ อันนี้เราก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ อีกอย่างเลยก็คือช่วยเตือนขณะเราขับรถคร่อมเลน เช่นเราขับรถไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเกิดมีการเอียงของรถ เกิดรถเริ่มคร่อมเลน เริ่มผิดเลนเนี่ย มันจะมีระบบเตือนว่าเรากำลังคร่อมเลน แต่ไม่ได้หน่วงกลับนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน อันนี้เราก็ติดเพิ่มให้ ด้านข้างเนี่ยก็มีความปลอดภัยเพิ่มมา 2 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ที่ผมติดเพิ่มให้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลย ในส่วนของด้านหลังเนี่ยฟังก์ชันความปลอดภัยที่ผมติดเพิ่มให้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ UMS กับ RCTA นะครับ UMS ก็คือระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อลูกค้าเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็วนะครับ ทำงานเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ แต่น่าจะอยู่ด้านหลัง ส่วนอีกระบบหนึ่งก็จะเป็น RCTA นะครับ RCTA คือระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังออกจากช่องจอดนะครับ จินตนาการตามผมนะครับ สมมุติว่าเราไปจอดรถในห้างสรรพสินค้าที่มีรถจอดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น GT Plus ธรรมดาหรือรถรุ่นอื่นๆก็ตามเนี่ย ถ้าเราจะถอยออกเนี่ยอาจจะต้องชะเง้อมองนิดนึงว่ามีรถมาจากทางด้านหลังหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามีระบบ RCTA เนี่ยไม่ต้องชะเง้อมองเลยนะครับ เมื่อลูกค้าถอยออกมาจากช่องจอดเนี่ย ถ้ามีรถมาจากทางด้านหลังด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ย ถ้ามีระบบ RCTA เนี่ย เรดาร์จะตรวจจับนะครับว่ามีรถกำลังมา และจะขึ้นเตือนที่จอแสดงผลด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยได้มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยสองฟังก์ชันนี้ก็ติดเพิ่มให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าว่า เรือนไมล์ดิจิตอลที่ผมติดเพิ่มให้กับลูกค้าเนี่ย มันเป็นยังไง มันเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นภายในรถเรือนไมล์ดิจิตอลที่ติดเพิ่มให้กับลูกค้า ก็คือเอาตัวเดียวกับตัวท็อปนั่นแหละมาติดตั้งให้กับตัวเริ่มต้น GT Plus นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมียังไงบ้างนี่นะ เปิดให้ทั้งหมด เหมือนเจ้าตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับ เห็นปุ่มนี้ไหมครับ ปุ่มนี้ตัวไทยไม่มีนะ สเปคที่ไทยเนี่ยไม่มี แต่สเปคที่นอกก็มี เราเบิกตัวนอกเข้ามาได้นะ คือปุ่มนี้คืออะไร ผมกดไปแล้วคืออะไร อันนี้ต้องแยกก่อน อันนี้คือ Cruise Control ก็คือควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะ เนี่ย พอเปิดปุ๊บกดมันก็จะมีตัวควบคุมความเร็วตัวนี้มาให้ เนี่ยครับ มันก็จะมีตัวควบคุมความเร็วนี้มาให้ ทีนี้พอเรากดปุ่มนี้ ออกปิดการใช้งานไปก่อน แล้วปุ่มนี้คืออะไร ปุ่มนี้คือตัวควบคุมความเร็วนะครับ เดี๋ยวควบคุมยังไง พอกดแล้วมันจะขึ้น limit off limit off สมมุติว่า ทางด่วนเนี่ย เราจะเจอพื้นที่จำกัดความเร็วเนี่ย ห้ามขับเกิน 90 ห้ามขับเกิน 120 เราก็เซตเลยว่าเราจะขับไม่เกิน 120 ทีนี้เราเหยียบคันเร่งเนี่ย ต่อให้เหยียบมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันจะไม่เกิน 120 แน่นอน นะครับ ลดปัญหาขับรถเกินความเร็วได้แน่นอนนะครับ ไม่เกิน 120 แน่นอน เรา ควบคุมตัวนี้ไว้แล้ว ซึ่งสเปคนอกมี สเปคไทยไม่มีนะ นี่ก็คือ เสริมไปให้กับลูกค้าละกันนะครับ ทีนี้เรือนไมล์มีอะไรบ้างล่ะดู มีรูปแบบหน้าจอรูปแบบที่2นะ ก็คือเหมือนตัวท็อปทั้งหมดนั่นแหละ รูปแบบที่3 กดออก มีฟังก์ชันอื่นๆด้วยมีระบบการขับขี่คือทุกอย่างก็คือตัวท็อปนั่นแหละครับ เอามาใส่ในตัวเริ่มต้นทั้งหมดนะครับ กดกลับ ผมชอบอันที่ สอง โอเค สวยเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้ ก็จบภายในรถและในส่วนของเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับเราก็รีวิวให้ดูไปแล้วว่ามันเป็นอะไรยังไงมันรูปแบบมันเหมือนกับเจ้าตัวท็อปไหม เหมือนครับไม่เหมือนอย่างเดียวก็คือสิ่งที่เราเพิ่มเติมให้กับลูกค้าก็คือตัวสเปคนอกที่มีระบบควบคุมความเร็วก็คือ Limit Off นะครับขับไม่เกินในส่วนที่ลูกค้าเซตไว้เช่นไม่เกิน120เนี่ยเหยียบให้ตายไงมันก็ไม่เกินครับเนี่ยคือระบบที่เราแถมให้กับลูกค้าลดปัญหาขับรถเกินความเร็วได้เลยนะครับ ไม่ได้คุยกับตำรวจได้อีกแน่นอนนะครับ เอาละครับเราก็จะมาสรุปท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับฟังก์ชันความปลอดภัยที่ผมติดให้กับลูกค้าทั้งหมดรอบคันเนี่ย เราติดให้ เพราะเรามองเห็นถึงความคุ้มค่าที่มันจะต้องมีเรามองเห็นถึงความปลอดภัยที่มันจะต้องมีนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย GT Plus เนี่ยระบบความปลอดภัยพวกนี้ไม่มีเลยนะครับมันแทบไม่มีอะไรเลยพิเศษเลยก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองภาพรอบคัน Cruise Control นะครับที่เขามีให้ผมต้องขออนุญาตเท้าความนี้ก่อนว่าพักหลังมาเนี่ย Mitsubishi Motor ได้มีการเปลี่ยนแปลงรุ่นรถค่อนข้างเยอะ ตัดรุ่นนู้นเพิ่มรุ่นนี้ตัดออปชั่นรุ่นนู้นเพิ่มออปชั่นรุ่นนี้นะครับ เพราะอะไรเขาถึงปรับเพิ่มนู่นปรับเพิ่มนี่อันเนี้ย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ interior นะครับขึ้นอยู่กับการตลาดของเขาซึ่ง Pajero ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการตัดในรุ่นของ GT ออกไปแล้วนะครับก็คือเริ่มต้น ตอนนี้จะมีเกรดรุ่นย่อยอยู่ประมาณนี้ครับ เกรดรุ่นย่อยจะเหลือประมาณนี้นะครับทีนี้ออปชั่นความปลอดภัยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะไปอยู่ใน GT Premium ขับ 4 แล้วก็ GT Premium ขับ 2 Elite Edition กับขับ 4 Elite Edition นะครับความปลอดภัยทั้งหมดเนี้ย ไปอยู่ใน 3 รุ่นนั้นทั้งหมดแล้วนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องหวังเลยไม่มีนะครับ GT Premium ขับ 2 กับ GT Plus ขับ 2 นะไม่มีแล้วนะครับเขาตัดออก เมื่อก่อนนี้ GT Premium ขับ 2 จะมีนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี้ย GT Premium ขับ 2 กับขับ 4 เนี่ยไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับต่างแค่ระบบขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นนะครับตอนนี้ต่างแล้วGT Premium ขับ 2 ไม่มี RCTA นะครับไม่มี Blind Spot Warning นะครับตัดออกแล้ว ถ้าอยากได้ต้องไปซื้อในรุ่นของ GT Premium ขับ 4 กับ GT Premium ขับ 2 Elite Edition และ GT Premium ขับ 4 Elite Edition นะครับถึงจะได้ฟังก์ชันที่ครบครัน เราก็เลยยกความปลอดภัยของไอ้เจ้าพวกนั้นนะมาอยู่ใน GT Plus แล้ว ซื้อรถราคา 1,374,000 บาทกับเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แล้วได้ความปลอดภัยขนาดนี้ผมว่าคุ้มนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้นะไม่จำเป็นจะต้องเอาครบทุกฟังก์ชันที่ผมรีวิวเอาแค่บางอย่างก็ได้ อาจจะไม่เอาเซ็นเซอร์ด้านหน้าอาจจะไม่เอา UMS ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์อัตโนมัติเนี่ยอาจจะไม่เอาแต่อยากได้แค่เรือนไมล์กับ Blind Spot Warning และ RCTA อะไรประมาณนี้สามารถเลือกแบบนี้ได้นะครับและราคารายละเอียดหักส่วนลดเท่าไหร่อะไรยังไงสามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์นะครับหรือลิงก์เพจ Facebook นะครับ กดเข้ามาก็จะเจอโปรไฟล์ไลน์ของผมและโปรไฟล์เพจของผมนะครับหรือเบอร์โทรผม 0888477040 ครับผมบอสนะครับหรือสแกนที่ QR Code ไลน์นี้ก็ได้นะครับ ทักเข้ามาคุยกันขอรายละเอียดกันนะครับ ก่อนจบเนื้อหาของวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ